Jingjing 来了。
สวัสดีค่ะทุกคน Jingjing เองนะ กลับมากับเรื่องที่ปังจนหยุดไม่อยู่แล้ว แต่ถึงยังไงจริงก็ยังจะไม่หยุดอวยนะ จะอวยไปจนกว่าเรื่องนี้จะจบเลยทีเดียว หนึ่งหมื่น ล้านวิวคือต้องมีค่ะ เป้าหมายของพวกเราค่ะทุกคนสู้ วันนี้จริงกลับมาสปอยต่อกันใน อี พี ที่ สิบสามถึงสิบห้า นะ ซึ่งมาแล้วล่ะทุกคนกับด่านเคราะห์ของคนดู แต่บอกเลยว่าใครที่คิดว่าจะหน่วงนานแล้วแบบอยากจะเทเรื่องนี้จริงบอกแบบนี้เลยนะว่ากลับมาก่อน ใจเย็นอย่าเพิ่งไป หน่วงได้ไม่กี่ อี พี เท่านั้นจริงๆ หลังจากนั้นก็คือเตรียมพบแพทย์ได้เลยค่ะ ตับไตคือยังดีนะ แต่บอกเลยหัวใจกับเบาหวานจะมาค่ะ เอาล่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นยังไงพวกเราก็ต้องผ่านด่านเคราะห์นี้ไปให้ได้ก่อน จับมือแล้วมาฮึบไปกับจริงกันเถอะ ก่อนเริ่มคลิปมาเริ่มด้วยความเดิมตอนที่แล้ว จบไปที่เกอรู้ใจตัวเองแล้วว่ารู้สึกแบบไหนกับ Jingjing นะ แต่ติดตรงที่ความคาดหวังในตัวเองของเกอล้วนๆเลย จนทำให้เกิดเป็นความกดดันที่ไม่กล้าจะเดินหน้าต่อ เอาซะจนจริงเนี่ยอยากเข้าไปตบไหล่เกอเบาๆแล้วบอกกับเกอเลยนะว่า เกอก็คือคนธรรมดาหนึ่งคนเท่านั้นเอง ที่แบกไว้วางมันลงบ้างเถอะ งั้นเรามาให้กำลังใจเกอกันต่อด้วย อี พี ที่ สิบสาม เลย และแล้ววันที่ต้องแข่งขันเกมก็มาถึง พิธีกรก็คือชงเข้มมาเต็มที่เลยจ้ะว่า Jingjing จะเล่นเกมเป็น Jingjing อย่างที่เคลมไหม ผู้จัดการตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะ แต่เป็นกังวลเรื่องความงามของ Jingjing มากกว่า เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะ จะแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่ขาสวยๆห้ามแพ้เด็ดขาด แฟชั่นของ Jingjing วันนี้มันช่างล้ำสำหรับจริงเหลือเกิน ถ้าไม่ใช่ Jingjing ก็คือเอาไม่อยู่นะคะ แต่ถึงจะล้ำแค่ไหนก็ยังแฝงมาด้วยความน่ารักล่ะทุกคน ต่างหูรูปกระต่ายก็มาละ น่ารักจริงๆเลย ยังไงก็ขอให้มีเกอมาอยู่ใกล้ๆก็คือสบายใจแล้ว พอมาถึงงานก็มาทักทายผู้เล่นอาชีพหลังเวทีเลย ผู้เล่นก็ลุ้มเข้ามาขอลายเซ็นกันใหญ่ จำชื่อได้ทุกคนได้ใจทุกคนไปเต็มๆอีก ตอนออกไปหน้าเวที ผู้เล่นทีมเทียนกงที่ Jingjing ชอบก็ตะโกนมาว่าอย่าลืมเลือกผมเข้าทีมด้วย หืม เด็กน้อยน่ารักน่าเอ็นดูทุกคน อยู่ดีๆก็อยากปันใจจากเกอไปมีแฟนเด็กอีกแล้ว ตอนจังหวะเปิดตัว Jingjing ก็คือสวยมาก แฟนคลับคือเยอะมาก แต่ท่ามกลางแฟนคลับนั้นก็มีหนึ่งคนที่เตะตามากค่ะ หล่อมากค่ะ คนอื่นเขาหัวเราะกันแต่เกอคนนี้ได้แต่อมยิ้มอ่ะ คือยิ้มน้อยๆ แต่ก็เล่นเอาซักคนดูใจบางหมดแล้ว กลับมาที่ Jingjing ก็คือเข้าใจแล้วว่าทำไมแฟนคลับถึงเยอะมากนะ เพราะว่าเก่งออกงานมาก คำพูดคำจาน่ารักไปหมด ฉลาดตอบมีไหวพริบ มีมุกตลกสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน มามาจริงจะมาอธิบายกติกาการแข่งขันวันนี้ ก็คือว่าจะมีผู้เล่นจากทางบ้าน ห้า คนที่ถูกจับฉลากชื่อมา รวมจริงๆก็คือเป็น หก คน ซึ่งต้องแบ่งออกเป็น สอง ทีม ทีมละ สาม คน และแต่ละทีมสามารถเลือกผู้เล่นอาชีพที่มาร่วมงานวันนี้เข้าทีมได้อีกทีมละ สอง คน ทั้งหมดแต่ละทีมก็คือจะมี ห้า คนละทุกคน ซึ่งหนึ่งใน ห้า คนจากทางบ้านดันมีคนหนึ่งที่เป็นบล็อกเกอร์เกม ฝีมือก็คือเก่งเลยมีชื่อเสียงในวงการ rank ก็คือระดับเดียวกันกับ Jingjing ก็เลยทำให้อยู่ทีมเดียวกันไม่ได้ Jingjing กับบล็อกเกอร์คนนี้ก็เลยต้องกลายเป็นหัวหน้าทีมของทีมตัวเอง ทีมบล็อกเกอร์ใช้ชื่อทีมว่าทีมเด็ดดาว ฮึมฮึมอยากจะเด็ดจริงๆเหรอจ๊ะ ไม่มีทางหรอกจ้ะอ่ะส่วนทีม Jingjing ก็คือชื่อทีมว่าทีมโชคดีจงมา พอถึงเวลาเลือกผู้เล่นเข้าทีม Jingjing ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ดีก็คือเลือกตามที่เกอแนะนำเลยค่ะ เลือกโจอินกับเซียเซียจากทีมเทียนกง อีกทีมก็คือเลือกแต่คนเก่งสุดมาจากแต่ละทีม แต่ว่า Jingjing เนี่ยตัดสินใจเลือกทั้งสองคนที่มาจากทีมเดียวกัน เพราะอยากอาศัยความเป็นทีมเวิร์คของทั้งคู่มาช่วยหนุนเกม พิธีกรกับคนดูก็ชม Jingjing เลยนะว่าฉลาด ฉลาดแถมน่ารักแบบนี้เกอก็คือได้แต่นั่งอมยิ้มอีกแล้วค่ะทุกคนพอตอนวางแผนเกม Jingjing ก็คือทำหน้าที่ได้ดีเลยนะ อ่านแผนของอีกฝ่ายออกเพราะศึกษามาแล้ว คนในทีมก็คือวางใจเลยว่า Jingjing เนี่ยดูทรงแล้วน่าจะเล่นเกมเป็นจริงๆไม่จกตาจ้า มาถึงตอนออกแบบตัวฮีโร่ของฝ่ายตรงข้าม ทีมบล็อกเกอร์ก็คือเพ่งมาที่ Jingjing คนเดียวเลยค่ะ แบนทุกตัวที่คิดว่า Jingjing จะเล่น แต่ขอโทษทีค่ะโค้ชวี่เขา train มาดีค่ะ ตอนนี้ Jingjing คือเล่นได้หลายตัวมาก ไม่มีปัญหาสำหรับแม่เลยจ้ะ วายหน้าแตกแล้วหนึ่ง ตอนเริ่มแข่งเกมมีลุ้นตามเลยนะ โจอินทีมเทียนกงเนี่ยคืองานดีมากทุกคน เบื่อค่ะ อยู่ดีๆ แฟนเก่า Jingjing ก็มาดูการแข่งขันด้วยค่ะ มาทำไมถามก่อน อยู่อยู่ในที่สุดเกมแรกก็ชนะไปจ้ะเลิศมากเฉียว Jingjing ทีนี้เกอเขาไม่อมยิ้มแล้วนะคะ ยิ้มกว้างแล้ว แต่คนดูอย่างเราอ่ะยิ้มกว้างกว่าขายหุบไม่อยู่แล้วค่ะอาพอเกมสองก็มีการเปลี่ยนกติกานิดหน่อย ให้เลือกสลากใช้สิทธิ์กับทีมตรงข้ามได้ ทีมบล็อกเกอร์ดันโชคดีกว่าล่ะ ได้สิทธิ์เปลี่ยนตัว เอ็ม วี พี ของทีม Jingjing จากแมตช์ที่แล้ว สงสารก็แต่น้องอ่ะ จังหวะน้องต้องลงจากเวทีแบบ airtime ผมหมดแล้วเหรอ จ้างผมมาแค่นี้เหรอ คือสงสารก็สงสารนะ แต่ก็คือแบบน้องต้องทำเพื่อคนดูนะคะ เพราะว่าถ้าน้องไม่ลง พระเอกของพี่ก็จะไม่ได้ขึ้นมานะคะ ใช่ค่ะ ถูกแล้วค่ะ Jingjing บอกว่าไม่ขอเลือกผู้เล่นอาชีพแล้ว จะเลือกจากคนดูแทน แล้วกล้องมันก็จับจับไปที่เกอร์แบบทันทีไม่ได้เตรียมกันมาเลย ตากงตากล้องนี่คือแบบรู้งานขั้นสุด คำที่ Jingjing บอกว่าอยากสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพระเอก คืออยู่ดีๆก็อุ่นใจขึ้นมาเลยทุกคนมันอุ่นใจมากๆเลยอะแล้วยิ่งจังหวะเกอเดินขึ้นมาบนเวทีนะบอกเลยว่า ติ่งตุยค่ะ เผาได้เลยคือหล่อเท่อะไรได้เบอร์นี้หล่อหล่อมากยังยังไม่หยุดอวย Yangyang อีก <laughs> เฮ้อก็เขาหล่อจริงๆอ่ะทุกคน แล้วยิ่งเขาสองคนยิ้มให้กันนะ น้ำตารื้นก็คือมาแล้วจริงเนี่ย เพลงก็บิ้วเหลือเกิน ความฝันของ Jingjing ที่เหมือนเติมเต็มอ่ะทุกคน แต่ก่อนได้แต่เฝ้ามองเขาเดินขึ้นเวทีไปรับรางวัลใช่ไหม ตัวเองก็ได้แต่นั่งมองและแสดงความยินดีอยู่ด้านล่างเวที แต่ว่ามาวันนี้สิบปีผ่านมาได้ใกล้กับพระเอกขึ้นมาอีกขั้นแล้ว ตัวเองที่อยู่บนเวทีแล้วพระเอกคือเดินขึ้นมาหา ภาพสโลว์ตอนพระเอกเดินที่ตัดไปมาอดีตกับปัจจุบันก็คือไม่ไหวทุกคน มันเป็นอะไรที่กินใจมาก ใครไม่รื้น แต่จริงนี่คือน้ำตารื้นเลยอินมากยอมรับ พอมายืนคู่กันบนเวทีบอกเลยว่าแต่งค่ะ เหมาะสมกันขนาดนี้นี่คือจริงนึกไปถึงวันแต่งงานแล้วนะ มันดีมากทุกคน อี พี นี้คือดี บอกอีกที อี พี สิบสาม นะ ไปย้อนกันดูได้นะทุกคนดีจริงๆอ่ะกลับมาที่เวทีกันต่อ เขาสองคนก็แซวกันค่ะ เรื่องความหล่อของเกอ ถามกี่ครั้งเกอก็ตอบว่าเป็นเพื่อนสมัยม.ปลาย แล้วจริงๆก็ต้องแก้ต่างให้ตัวเองทุกครั้งว่าเรียนที่เดียวกันมาตั้งแต่ม.ต้นแล้ว <laughs> เป็นเอ็นดู ไม่พอนะจ๊ะ จริงๆคนเดิมคนชอบอวยก็กลับมาแล้วค่ะ ไม่ต้องให้ใครถามก็ประกาศให้โลกรู้เองว่าเกอเนี่ยเรียนจบมาจากชิงหัว อยากให้ทุกคนรู้ว่าเกอฉลาด เอาดีๆนะแบบนี้คือแฟนในอุดมคติเลยนะ ความภูมิใจมันต้องเริ่มมาจากแฟนก่อนไหมอ่ะ ความฉลาดของ Jingjing ก็คือพูดดักทางแฟนคลับไว้ก่อนเลยนะว่าโสดทั้งคู่จ้ะก็คือไม่มีอะไรเกินเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องสานกันต่อ ไม่ต้องโยงถึงกระทู้เก่าด้วยเรื่องเคยสารภาพรักแล้วโดนปฏิเสธ แต่แฟนคลับเชื่อไหมก็ไม่จ้ะ ตอนนี้จิ้นกันหนักมากแล้วแฟนคลับอีถูเกอก็มีแล้วนะ พิธีกรนี่ก็คือรับเงินมาจากคนดูใช่ไหมที่ชงว่าบางคู่รู้จักกันในเกมพัฒนาจนเป็นคู่รัก แต่งงานกันก็มีเลิศที่สุดแล้วเนี่ยเกอก็แนะนำตัวเองบนเวทีแล้วว่าทำงานอาชีพสถาปนิกอวกาศ คือจริงๆแล้วอีถูเป็นวิศวกรอวกาศนะทุกคนตามนิยาย วอนขอให้ WeTV แก้อาชีพเกอให้ถูกต้องทีเถอะ แต่เอาเป็นว่าเกอเนี่ยคือตัดสินใจได้แล้วแหละว่าจะกลับไปทำงานต่อ แล้วพอมีเกอนะคะ จริงๆก็ไม่ต้องวางแผนอะไรให้ทีมแล้วค่ะ เกอคนนี้เป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆนะเกมที่แล้วจริงๆเล่นตำแหน่ง support แต่ตานี้เกอบอกว่าอยากลองเสี่ยงใหม่ <laughs> ลองเล่นอะไรที่ท้าทายฝีมือตัวเองบ้าง เดาทางฝ่ายตรงข้ามถูกหมดทุกอย่าง แถมยังทำเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับและคนดูมากๆ คือไม่เคยมีใครคิดมาก่อนแหละว่า Jingjing จะเล่นตัวฮีโร่ที่ทั้งยาก และรับหน้าที่ damage ขนาดนี้ ก็คือตานี้ Jingjing เล่น carry ส่วนเกอเล่น mid lane กลาง คุ้นๆกันไหมทุกคน ใครที่มาจากเรื่องรักยิ้มของเธอคงเข้าใจจริงนะ เกมนี้สองคนนี้ก็คือเล่นตำแหน่งถงเหยากับเฉิงเกอแหละ ฟินและกับการจัดทีมรอบนี้ คือพอจัดทีมแบบนี้ก็เลยทำให้คนมอง Jingjing เปลี่ยนไปเลย เพราะถ้าฝีมือไม่ได้ก็จะมองออกชัดเจนกันเลยนะ คนก็สบประมาท Jingjing กันใหญ่เลยจ้ะ รอดูก่อนเถอะแม่จะออกโรงแล้วทีนี้ฆ่าได้ฆ่าค่ะแม่ นัดแรกที่ยิงก็คือโดนเลยจ้า คือฮีโร่ตัวนี้นะมันต้องอาศัยฝีมือและการฝึกฝนมากๆเลย เพราะขึ้นชื่อว่ายิงให้โดนคือยาก แต่ถ้ายิงโดนแล้วจะ damage แรงมาก เกอเราก็ไม่ธรรมดาเลยจ้ะ คุยไปฆ่าไปก็ได้ ยอมแล้ว คือฆ่าแบบชิวๆอ่ะ ความเข้าขากับโจอินก็คือแบบเกอปล่อยของมากเวอร์ คือได้เล่นกับมืออาชีพแล้วก็คือดุมากขึ้นไปอีก แล้วจริงๆนะที่ซ้อมกับเกอมาทั้งหมด วันนี้ไม่เอามาใช้ก็ไม่รู้จะใช้วันไหนแล้วค่ะ Jingjing ก็คือปล่อยทุก skill ที่มี ซ้อนแผนกับเกอฆ่าฝ่ายตรงข้ามฆ่าแล้วฆ่าอีก เลิศไม่ไหว คราวตัวเองตายก็ยังยิ้มได้นะ คือเกอเนี่ยทุกคนสังเกตได้เลยนะว่าวันนี้คือได้ปลดปล่อยมากๆเลย เหมือนเอาตัวตนข้างใน Jingjing ออกมาเล่นเลย ยิ้มแบบเด็กๆปล่อยวางความกดดัน quad kill ก็มาจ้า มันเกินไปแล้ว เก่งเกินไปแล้ว คนดูในจอคือตะลึงนะ ส่วนคนดูนอกจอก็ตะลึงเหมือนกันค่ะ แต่ตะลึงในความหล่อ เฮ้ย Jingjing ก็คือไม่น้อยหน้านะจ๊ะ ได้ triple kill ตีป้อมชนะอีกทีมไปได้ มันมันมากทุกคนเกมนี้แบบพิธีกรพากย์มันมาก ใจนี่คือเต้นตุบๆเลย ตุบจากเกม แล้วก็ตุบจากคู่นี้อ่ะ Jingjing ดีใจจนลืมตัวจะล้มเกอก็เข้ามาพยุง อือหือ เคมีไม่ไหว ใครไหวนี่คือไปก่อนเลยนะ จริงรู้สึกดูไม่ทันต้องกอดูแป๊บหนึ่ง อ่ะแล้วแฟนเก่าก็คืออะไรก่อนอีกที สายตาคือแบบฉันจะมาทวง Jingjing คือ คือพอเห็นเขาชนะก็คือแบบได้หน้าด้วยไง ไม่ชอบเลยนะตัวละครเนี้ย ทั้งๆที่จริงชอบคนนี้นะ ตอนเป็นพระเอกเรื่องละลายรักนายมาดนิ่งอ่ะ เอาละค่ะ พักความหงุดหงิดนี้ด้วยการอวยอีกรอบของ Jingjing หลังจบเกมตลาดยังไม่วายค่ะ ก็อวยเกยได้อีกค่ะ อวยว่าเกยเนี่ยเล่นฮีโร่ได้ทุกตัว เก่งทุกตัว ที่ตัวเองเก่งได้แบบนี้ก็เพราะว่าพระเอกคอยสอนให้ แฟนคลับก็คือจิ้นไม่ไหวแล้ว เขาสองคนมองตาตอบคำถามกันไปมาบนเวที พอหลังเวทีก็ฝากมือถือตัวเองไว้กับเกอเหมือนแฟนกันทุกทีแล้วทุกคน คนต้องเยอะนะ แต่ก็เลือกฝากไว้กับเกอคนเดียว ตอนนี้คือมันหม่นหม่นละทุกคน แบบเกอมองเห็นถึงจุดยืนของตัวเอง ตระหนักว่าโลกที่ Jingjing อยู่คือโลกที่ตัวเองเข้าไม่ถึง เหมือนแปลกแยกออกมา คือไม่ใช่เลยนะ อยากบอกเกอมากๆ แต่ว่าเกอเป็นคนที่ต้องเรียนรู้อะไรด้วยตัวเองแหละ ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจได้แล้วว่าจะกลับไปทำงานต่อเวลากับ Jingjing ก็คือใกล้หมดลงแล้ว จริงจะ spoil ให้ทุกคนนะ หลังเวทีระหว่างที่เกอรอ Jingjing อยู่ก็คือเอามือถือ Jingjing มาเล่นเกมเพื่อเอา pentakill เป็นของขวัญวันเกิดตามสัญญาให้ ซึ่ง Jingjing ไม่รู้ถึงเซอร์ไพรส์นี้นะ คือจะมารู้ทีหลัง อ่ะพอเสร็จงาน Jingjing ก็คือดีดมาก เข้าใจเลยว่ามีความสุขสุดๆ ไปเอาเสื้อโค้ทจากที่นั่งคนดูกลับมาให้พระเอกด้วย เดี๋ยวนี้เปิดขวดน้ำเองไม่ได้แล้วจ้า ต้องให้เกอเปิดให้ อือหือ มัน มัน feel แฟนมากๆทุกคนไม่อยากให้มีดราม่าเลยจริงคือ โอ้ เตรียมใจไม่ค่อยจะทัน หลังเลิกงาน Jingjing ก็อาสามาส่งเกอ ตอนอยู่บนรถเช็คในเน็ตก็คือคนโพสต์ถึงเกอเยอะมาก แบบแฟนคลับก็คือจะตั้งกลุ่มแล้ว ชวนเข้าวงการบันเทิงเข้ามาแล้ว จะสืบหาประวัติไปอีก Jingjing ก็เลยกลัวว่าจะทำเกอเดือดร้อน และให้ผู้จัดการช่วยจัดการลบเทรนด์ไหวป๋อเลย คือวงการบันเทิงมันแบบนี้จริงๆนะ สักพักก็ถามเกอเรื่องที่จะกลับไปทำงานที่สถาบันวิจัย ว่าตัดสินใจได้เมื่อไหร่หรอ แล้วจะเริ่มทำงานวันไหน เกอก็บอกแบบเศร้าๆเลยว่าพรุ่งนี้ เฮ้อ มันจะมาแล้วทุกคนความหน่วงที่ไม่อยากให้มีเลย ฮึบกันก่อนเร็วจับมือกันเราจะผ่านมันไปให้ได้ค่ะ เอาล่ะ เกอก็บอกว่าต่อไปนี้คงเล่นเกมกับ Jingjing ไม่ได้แล้ว เพราะว่าคงให้ของขวัญกับ Jingjing ไม่ได้แล้วด้วย spoil ใน spoil ที่จริงบอกไปแล้วนะทุกคน เกอเขาเล่นเอา pentakill มาให้แล้วล่ะอบอุ่น แต่ที่พูดก็คือแค่ไม่ได้มาร่วมเล่นด้วยกันกับ Jingjing เพื่อเอามามาด้วยกัน เนี่ยแหละความไม่เคยเอาความดีเข้าตัวเองของเกอนะ แล้วก็มาที่ความตัดใจจาก Jingjing ขอลงจากรถ Jingjing ก็ได้แต่มองแผ่นหลังของเกอแหละจนตัดสินใจว่าจะลองสารภาพดูอีกสักครั้ง คือไม่อยากเสียพระเอกไปอีกแล้ว วิ่งมาหาแบบมีความหวังทุกคนเข้าใจใช่ไหม คือมันมา มันมาแล้ว Jingjing ขอเป็นแฟนกับเกอ ในนิยายบรรยายฉากนี้ละเอียดมากนะว่าเกอเนี่ยคือรู้อยู่แล้วรู้มาโดยตลอด เพราะว่า Jingjing ก็คือชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ก็คิดว่า Jingjing จะไม่พูดมันออกมา ยิ่งเจ็บปวดที่ต้องบอกว่าอยู่คนละโลกกับ Jingjing โอ๊ยฉากที่เกอกำมือแน่นๆทุกคน Jingjing นอกจอ คือน้ำตาไหลแล้วค่ะไหลพรากเลยทีนี้ คือตอนที่เกอบอกว่าเราไม่เหมาะสมกันนะเจ็บแทน Jingjing จังเลยนะ รอบสองแล้วกับคำคำเดิม แต่รอบนี้ความหมายมันต่างออกไปนะทุกคนเกอไม่ได้เหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว มันคือความไม่เหมาะสมที่เกอชั่งน้ำหนักมันขึ้นมาด้วยตัวเอง ด้วยทฤษฎีล้วนๆกับการเปรียบเทียบเอ่ยความกังวลกับอนาคตล่วงหน้าเอ่ยเข้าใจเกอนะด้วยพื้นฐานนิสัยของเกอก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ก็สงสาร Jingjing มากเช่นกัน เล่นดีทั้งคู่เลยจริงขอชื่นชมมากๆ น้ำเสียงที่ใช้เรียก Jingjing คำนั้นมันช่างแบบ Jingjing อะ โอ๊ยแล้วยิ่งน้ำตาคลอน้อยๆความทุกข์ใจที่ออกมาบนใบหน้า Yangyang แล้วก็รอยยิ้มสดใสที่ค่อยๆหายไปจากหน้าเร่อปาพร้อมกับคำพูดที่ว่าฉันจะไม่ถามนายอีกว่าเพราะอะไร เพลงก็บิวไม่ไหวทุกคนเล่นเอาน้ำตาจริงไหลแล้วไหลอีกฉาก Jingjing ถอดต่างหูรูปกระต่ายแล้วเกอเดินผ่านป้ายโฆษณา Jingjing แล้วหยุดลงนั่งนั้นนึกถึงแต่หน้า Jingjing ในทุกอิริยาบถมันเกินไปแล้วทุกคน เกินจะรับไหว คือทำไมเขาแสดงออกมาได้หน่วงใจขนาดนี้นะ เก่งจริงๆเลยขอชื่นชมทั้งสองคนนี้อีกที เฮ้อ แล้วเรามาพักความหน่วงกันที่กลุ่มเพื่อนพระเอกที่พอให้คนดูอย่างเราได้หายใจกันบ้าง ความขี้เผือกของทั้งกลุ่มนั้นแอบขายขำอ่ะ โดยเฉพาะใจเลี่ยงนะ รับบทนักสืบแล้วหนึ่ง เอามาโยงกันได้เก่งมาก ว่าจริงๆใช่เพื่อนในเกมไหมที่บอกว่าเจอหน้าได้ทั่วไปตามท้องถนน แล้วเกอก็ไม่วายพาเราดิ่งลงเหวอีกแล้วค่ะ เกอตอบว่าต่อไปคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว โอ้ยทุกคน อี พี นี้คืออึนไปหมดแล้วตอนนี้สารภาพตรงๆ แต่ชีวิตต้อง move on ค่ะ ตัดมาที่เกอกลับมาทำงานวันแรกที่ศูนย์วิจัยก็โดนอาจารย์เรียกมาอบรมเลย ให้พระเอกทำงานแทนรุ่นพี่ แถมเอ่ยถามถึงเรื่อง Jingjing ขึ้นมาอีกว่ากินข้าววันนั้นที่ Jingjing พูดมาก็มีเหตุผลนะ เป็นผู้หญิงที่ดีเลย อยากให้เกอรักษาไว้ให้ดีๆ เกอก็ถามอาจารย์ว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรหรอ อาจารย์นี่ก็ขึ้นเลยค่ะ บอกว่าทำไมเกอถึงคิดแบบนั้น ความสามารถของเกอไงคือคำตอบ งานการเกอนี่คือไม่ได้ด้อยนะ จบมหาลัยก็คืออันดับหนึ่งเลย ถ้าจะพูดถึงเรื่องเงิน จะมีสักกี่อาชีพการที่ทำเงินได้ดีมากๆเท่ากับดาราใช่ไหม ทำไมเกอถึงคิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ล่ะ แถมยังตบท้ายด้วยว่างานอวกาศคืออาชีพที่โรแมนติกที่สุดแล้ว ปรบมือให้อาจารย์เลยค่ะที่เตือนสติเกอได้ดีแบบนี้ ตัดมาที่องค์กรอวกาศจีนมันยิ่งใหญ่จังเลยทุกคนชอบมากๆได้ดูอะไรแบบนี้ รู้สึกแบบเดียวกับอาจารย์เลยนะ ภาพที่มองกลับไปแล้วเห็นเกอทำงานร่วมกันกับทีมมันช่างถูกต้องเหมาะสม จริงๆแบบนี้นี่แหละที่คือที่ของเขา ความหวังรุ่นใหม่ของอวกาศอย่างแท้จริง แล้วซีรีส์เนี่ยคือเปิดโลกจริงมากๆ ถึงแม้จะได้เห็นการทำงานแค่บางส่วนแต่ก็รู้เลยนะว่าเป็นอาชีพที่ต้องอดทนมาก หามรุ่งหามค่ำ หัวสมองต้องคิดตลอดเวลา ข้อมูลใหม่ก็ต้องหา ข้อมูลเก่าก็คือลืมไม่ได้ เพราะทุกส่วนสำคัญหมด ต้องตรวจซ้ำไปซ้ำมางานคือละเอียดมากเอาจนทุกคนล้า ด้วยความที่เกอรับผิดชอบโปรเจกต์นี้ก็เลยทำงานดึกมากกว่าคนอื่นหน่อย แต่ก็ไม่ลืมที่จะดูคลิปงานฉลองวันเกิดของ Jingjing นะ สายตาก็คือทำเอาจริงตื้นตันอีกแล้วอ่ะ มันเหมือนมองคนรักผ่านมือถือที่อยากเข้าไปสัมผัสก็สัมผัสไม่ได้อ่ะ โอ้ยเทพอย่างจริงๆ ใครที่มีเรื่องไหนที่ Yangyang เล่นแล้วงานสายตาละเอียดละเอียดแบบนี้อีกมาแนะนำจริงได้เลยนะ Yangyang คือเล่นได้สุดจริงๆเลยเอาสำหรับคลิปนี้ประโยคที่จริงชอบมากๆจากในนิยายก็คือ ฉากที่บรรยายตอนหวีถูกำลังเดินขึ้นมาบนเวทีแข่งเกม แล้วจริงๆมองด้วยความรู้สึกที่ปิติใจไปด้วยกับภาพสมัยก่อน วันที่ได้แต่นั่งมองเขาอยู่ด้านล่างเวที วันที่คิดว่าคงเอื้อมไม่ถึง แต่มาวันนี้สิบปีให้หลังก็มีวันที่เขาเดินเข้ามาหาตัวเอง วันที่ตัวเองสามารถยืนเคียงข้างอยู่บนเวทีเดียวกับเขาได้ แค่นี้ก็คือทั้งหมดความรู้สึกของ Jingjing แล้วล่ะ กับคำที่ว่ายินดีต้อนรับสู่โลกของฉัน เนี่ยแหละทุกคนจะเห็นได้เลยนะว่า Jingjing รู้สึกแบบนี้ แต่ท้าย อี พี สิบสี่ ที่หวีถูรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงโลกของ Jingjing มันคือคนละเรื่องกันเลยใช่ไหม ก็เพราะว่ามันคือการมองจากคนละมุมกัน จริงเห็นหลายครั้งแล้วที่นิยายต้องการจะสื่อว่า ถึงแม้สองคนนี้นะจะใช้ชีวิตกันคนละสไตล์ แต่ลึกๆข้างในความคิด ทุกคนจะเห็นได้ว่าชอบมองและคิดอะไรในจุดๆเดียวกัน ซึ่งมันดีมากเลยนะสำหรับชีวิตคู่ ไม่มีใครจะคิดเหมือนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ขอแค่มองในจุดเดียวกัน ถึงแม้คนละมุมแต่ก็ยังสามารถปรับเข้าหากันได้ เวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างเอง อืม แม่หมอจริงๆก็มาอีกแล้วค่ะ เอาล่ะ จริงว่าคลิปนี้จริงสปอยมาค่อนข้างยาวเลยนะ เพราะมันมีดราม่าด้วยแหละ งานแสดงละเอียดมาก็เลยต้องใช้เวลากันหน่อย สาม อี พี หน้าบอกเลยว่าซีนอารมณ์ล้วนๆ ภาพวานๆก็จะกลับมาเตรียมทิชชู่ไว้ได้เลยนะทุกคน เอาไว้ซับน้ำตาและเลือดกำเดาค่ะ เพราะว่าโอ้ my god ผู้กำกับรักคนดีอย่างเรามากๆ ฉากอาบน้ำในตำนานก็มาค่ะบอกเลยจริงวนแล้ววนอีก ซับไม่อ่าน คอมเมนต์ไม่อ่านจ้อง จ้องและจ้องอย่างเดียว <laughs> ลุ้นมากว่าจะยังไงต่ออ่ะสปอยไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า ใครที่ดูแล้วก็ยังกลับมาเมาท์มอยหวีดกับจริงได้อีกในคลิปหน้านะ จริงเปิดรับติ่งขาหื่นเข้าสู่ช่องของจริงค่ะ แกนนำไม่ต้องจริงเองสถาปนาตัวเองแบบไม่ต้องขอใคร มามาวันนี้จริงไปก่อนดีกว่า แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน เรามีนัดกันแล้วนะคะสำหรับขาหื่น รักษาสุขภาพกันด้วยนะ เป็นห่วงทุกคนเหมือนเดิม ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ